สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Deep Dive ครั้งนี้นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองนิดหนึ่ง คือไม่ได้ดูแค่โค้ดแค่เหรียญในบล็อกเชน แต่จะเจาะไปที่คนที่อยู่เบื้องหลังจริง
ค่ะ ก็คือเครือข่ายผู้ใช้งานเนี่ยแหละค่ะ ทั้งคนใช้ทั่วไป คนขุดหรือ miners อะไรอย่างนี้
ๆ ว่าเขาคุยกันยังไง ส่งข้อมูลกันแบบไหน ซึ่งเรามีบทที่ 4 จากงานวิชาการมาเป็นไกด์ให้เราครับ
ใช่ค่ะ เราจะลองเอาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยดู อย่างพวกทฤษฎีกราฟ ทฤษฎีเมทริกซ์ มาแกะรอยกันว่า ไอ้ข้อมูลธุรกรรมเช่น bitcoin อย่างนี้มันเดินทางมันกระจายตัวไปในเครือข่ายได้ยังไง
อืม
เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพชัดๆอะค่ะ ว่ากลไกการสื่อสารจริง ๆ มันทำงานยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ถ้าสมมติมีคนทำธุรกรรมบิตคอยน์ขึ้นมา 1 รายการ
ค่ะ
มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บเข้าบล็อกเชนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ มันต้องไปรอในเหมือนห้องพักข้อมูลก่อนที่เรียกว่า memory pool
อ๋อ Memory Pool
ค่ะ ซึ่งพวกนักขุดเขาก็จะคอยดูข้อมูลจากตรงนี้แหละ
แล้วไงต่อครับ พอเข้าไปอยู่ในพูลแล้ว
ข้อมูลเนี้ยมันก็จะถูกกระจายต่อๆไปให้นักขุดคนอื่นๆด้วย
ครับ
ทีนี้นักขุดแต่ละคนเขาก็จะหยิบธุรกรรมจากพูลมารวมกัน สร้างเป็นบล็อกของตัวเองขึ้นมาก่อน เรียกว่า candidate block
บล็อกตัวเลือกอ่าฮะ
แล้วก็เริ่มแข่งกันเลยค่ะ แก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่เราคุ้นๆกันว่า proof of work
เพื่อหาค่า nonce
ถูกต้องค่ะ หาค่า nonce ที่เหมือนเป็นกุญแจปลดล็อก ให้บล็อกนั้นๆ ถูกต้องตามกฎ
ใครเจอก่อนก็เหมือนตะโกนบอกคนอื่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใครเจอ nonce ก่อนก็ประกาศออกไป บล็อกของเขาก็จะได้สิทธิ์ต่อท้ายเข้าไปใน chain หลัก
แล้วข้อมูลบล็อกใหม่นี่ก็กระจายไปทั่วเครือข่ายอีกที
ใช่ค่ะ แล้วนักขุดที่ชนะก็ได้รางวัลไป เป็นค่าธรรมเนียม เป็นรางวัลบล็อกใหม่ก็ว่าไป นี่คือภาพรวมใหญ่ ๆ ของการสื่อสารการตกลงกันในระบบ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เอกสารพูดถึงคือเรื่อง consensus หรือกฎฉันทามติ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีคนหา nonce เจอพร้อมกันสองคนล่ะครับ จะทำยังไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ระบบมันมีกฎอยู่ว่าให้ยึดสายโซ่ หรือ chain ที่ยาวกว่าเป็นหลัก
อ๋อ chain ที่ยาวกว่า
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้มันก็โยงไปถึงเรื่องที่บางคนอาจจะเคยได้ยิน คือ 51% attack
ครับ
คือถ้ามีกลุ่มไหนคุมพลังขุดได้เกินครึ่ง ก็อาจจะมีอำนาจกำหนดทิศทางของ chain ได้
แต่ก็ทำได้ยากมาก
ยากมากค่ะในทางปฏิบัติ เพราะต้องใช้ทรัพยากรทั้งพลังงานทั้งเครื่องมือมหาศาลเลย
ทีนี้การไหลของข้อมูลที่มันดูเหมือนจะวุ่นวายเหมือนกันนะ เราจะทำความเข้าใจมันเป็นระบบได้ยังไงครับ
เราใช้คณิตศาสตร์ช่วยได้ค่ะ ลองนึกภาพเครือข่ายเหมือนแผนที่เมือง
ครับ
มีจุดๆ คือโหนด แทนคนหรือนักขุด แล้วก็มีเส้นเชื่อมโยงกัน คือเส้นเชื่อม
H
แทนการสื่อสาร
นี่คือทฤษฎีกราฟ
ใช่ค่ะ ทฤษฎีกราฟเลย
แล้วไอ้เส้นเชื่อมพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ข้อมูลการเชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราเอามาเขียนเป็นตารางตัวเลขได้เลย เรียกว่า matrix มันจะบอกหมดเลยว่าโหนดไหน คุยกับโหนดไหน เชื่อมกับโหนดไหน
อ๋อ พอมีเป็นตัวเลขก็เอาไปวิเคราะห์ต่อได้
ถูกต้องค่ะ ใช้คณิตศาสตร์วิเคราะห์ได้เลย เช่น หาทางที่ข้อมูลเดินทางเร็วสุดในเครือข่าย หรือดูว่าใครเป็นศูนย์กลางข้อมูล คนไหนสำคัญ
ซึ่งอาจจะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนก็ได้
ใช่ค่ะ เป็นได้ทั้งสองอย่างเลย
แล้วพอข้อมูลมันเริ่มกระจายตัวออกไป มันมีรูปแบบการกระจายที่น่าสนใจไหมครับ
มีค่ะ มีค่ะ อันนี้เจอบ่อยเลย ไม่ใช่แค่ในบล็อกเชนนะ การแพร่กระจายของข้อมูลของเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเงี้ย มันมักจะมีลักษณะโค้งๆ เหมือนตัว S เขาเรียก S shape
S shape ยังไงครับ
คือช่วงแรกมันจะค่อยๆ ไปช้าๆ มีคนรู้น้อย
ครับ
แล้วมันจะมีช่วงพีคที่แบบว่า โห คนรับรู้เร็วมาก กระจายเร็วมาก
อ่าฮะ
แล้วสุดท้ายก็จะเริ่มช้าลงอีก เพราะคนส่วนใหญ่รู้ไปหมดแล้ว เหลือแค่กลุ่มเล็กๆ
อืม
ที่ยังเข้าไม่ถึง
อ๋อ นึกภาพออกเลย เหมือนเวลาข่าวไวรัลหรือเทรนด์อะไรดัง
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย แล้วก็มีแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ พยายามอธิบายรูปแบบนี้นะคะ
ๆ เช่น
เออ อย่าง Bass Model เขามองว่าคนเราตัดสินใจรับของใหม่ๆ เนี่ยมันมาจากสองแรง คือ 1. อยากลองเองเป็นพวก innovator
ครับ
กับ 2 คือทำตามคนอื่น เห็นคนอื่นใช้ก็ใช้ตามเป็น imitator
อ๋อ
ถ้าปัจจัยทำตามเพื่อนมันแรงกว่าปัจจัยอยากลองเอง กราฟ S shape มันก็จะยิ่งชันขึ้น การแพร่กระจายก็จะยิ่งเร็ว
น่าสนใจครับ แล้วมีอีกโมเดลหนึ่งใช่ไหมครับ ที่พูดถึงการเรียนรู้ในเครือข่าย Degroot Model
ใช่ค่ะ Degroot Model จะเน้นไปที่ว่า ความเชื่อหรือข้อมูลของแต่ละคนในเครือข่ายเนี่ย มันจะค่อยๆ ปรับตามคนที่เราเชื่อมต่อด้วย
หมายถึงว่าเราคุยกับใครเชื่ออะไร แล้วก็จะค่อยๆ คล้อยตาม
ประมาณนั้นค่ะ คือแต่ละคนจะอัปเดตความเชื่อตัวเอง โดยอิงจากค่าเฉลี่ยความเชื่อของเพื่อนบ้าน หรือคนที่ตัวเองเชื่อมต่ออยู่
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ พออัปเดตไปเรื่อย
ถ้าโครงสร้างเครือข่ายมันดีพอ คือข้อมูลมันไหลถึงกันได้หมด ไม่ได้ติดอยู่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วความเชื่อหรือข้อมูลของทุกคนในเครือข่ายมันอาจจะค่อยๆ ลู่เข้าหาจุดเดียวกัน
ๆ เกิดเป็นฉันทามติ
ใช่ค่ะ เกิดเป็นฉันทามติขึ้นมาเองได้โดยธรรมชาติของการสื่อสารและการอัปเดตข้อมูลนี่แหละค่ะ
โห อันนี้แบบว่า เปลี่ยนมุมมองเลยนะ แสดงว่า consensus ในบล็อกเชนมันไม่ได้เกิดจากเวทมนต์อะไรเลย
ไม่ใช่เวทมนต์ค่ะ ยิ้มเล็กน้อย
แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่คนในเครือข่ายสื่อสารกันอัปเดตข้อมูลกันไปมา นี่เอง
ถูกต้องค่ะ มันมีรากฐานมาจากการปฏิสัมพันธ์ในเครือข่ายนี่แหละค่ะ
แล้วงานวิจัยใหม่ๆ มีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมครับ
มีค่ะ ก็มีการพัฒนาแบบจำลองให้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก ให้ใกล้เคียงโลกจริงมากขึ้น เช่นคำนึงถึงทิศทางด้วยว่าข้อมูลมันไหลจากใครไปใคร ไม่ใช่แค่เชื่อมกันเฉย
อ๋อ เป็น directed graph
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ดูเรื่องความล่าช้าหรือ delay ในการส่งข้อมูลด้วย เพราะในเครือข่ายจริง ๆ มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บถึงกันทันที
ครับครับ ซึ่งมันก็จริงในพวก peer to peer เนาะ
ใช่เลยค่ะ ทำให้แบบจำลองมันสะท้อนความเป็นจริงของเครือข่าย peer to peer ได้ดีขึ้น
แล้วพอเรามีแบบจำลองที่ซับซ้อนขึ้น เอาไปใช้วิเคราะห์อะไรได้บ้างครับ มีตัวอย่างไหม
ในเอกสารมีตัวอย่างนะคะ เขาลองเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลธุรกรรมจริง ๆ ของ bitcoin เลย
โหทำอะไรครับ
เขาดูว่า bitcoin มันไหลออกจากศูนย์ซื้อขายหรือ Exchange เนี่ยไปที่ไหนบ้าง ไปยังไง
แล้วเจออะไรน่าสนใจครับ
ก็เห็นโครงสร้างเครือข่ายที่มันซับซ้อนนะคะ เช่น เห็นว่า Exchange เนี่ยมักจะเป็นเหมือนศูนย์กลางที่มีผู้ใช้เยอะๆ มาเชื่อมต่อโดยตรง เป็นรูปดาวอะไรแบบเนี้ย
ครับ
หรือเห็นรูปแบบการทำธุรกรรมระหว่างผู้ใช้ด้วยกันเองที่ไม่ได้ผ่าน Exchange ก็มี
เยี่ยมเลย แสดงว่าคณิตศาสตร์พวกนี้มันช่วยให้เราเหมือนกับถอดรหัสพฤติกรรมที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้จริง
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ในการทำความเข้าใจระบบที่ซับซ้อนแบบนี้
ๆ เอาล่ะครับ เราคุยกันมาพอสมควรสรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ
ค่ะ ก็คือการมองบล็อกเชนผ่านเลนส์ของเครือข่ายเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจกลไกหลักๆ ได้ลึกขึ้นเยอะเลย อย่างเช่นทำไมธุรกรรมต้องรอการยืนยัน หรือว่าฉันทามติที่ทุกคนยอมรับเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
มันไม่ใช่แค่เรื่องโค้ดเรื่องเทคโนโลยีเพียว
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันคือพลวัตของระบบ คือการทำงานร่วมกันของคนจำนวนมาก ที่สร้างส่งต่อแล้วก็ประมวลผลข้อมูล
ๆ ซึ่งแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ก็เป็นเหมือนแว่นขยายให้เรา
ใช่ค่ะ ช่วยให้เราเห็นกลไกพวกนี้ชัดขึ้น วิเคราะห์พฤติกรรมของมันได้
ก่อนจะจากกันไปใน Deep Dive ครั้งนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าโครงสร้างของเครือข่ายเองเนี่ย มันต่างกันออกไปล่ะ เช่น ใครต่อกับใคร ใครเป็นศูนย์กลาง ใครอยู่รอบนอกมากๆรูปแบบการเชื่อมต่อที่ต่างกันนี้
อือฮึ
มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพ ความเร็ว ความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งช่องโหว่ความเสี่ยงในการโดนโจมตีของบล็อกเชนนั้นๆ ได้ยังไงบ้าง
น่าคิดมากค่ะ
เป็นเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะไปสำรวจกันต่อได้อีกเยอะเลยครับ
จริงค่ะ โครงสร้างมีผลแน่นอน